มาดูราคาทองคำในประเทศกันบ้างดีกว่าค่ะ ล่าสุดเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมานะคะ สมาคมค้าทองคำก็ประกาศปรับลดราคาลงมาอีก ห้าสิบ บาทค่ะ ทำให้ราคาซื้อขายเป็นดังนี้นะคะ ทองคำแท่งค่ะ ซื้อบาทละ สองหมื่นสามพันสามร้อย บาท ขาย สองหมื่นสามพันสี่ร้อย บาท ทองรูปพรรณขายออกที่ สองหมื่นสี่พันแปดร้อย บาทค่ะราคาทองคำนะคะยังมีการปรับตัวย่อลงมาแบบนี้นะคะ ปัจจัยสำคัญที่นักลงทุนยังเฝ้ารอดูอยู่ด้วยนะคะ ก็จะมีเรื่องของการประชุมนะคะของทางฝั่งยุโรปค่ะ รวมไปถึงวันนี้นะคะจะมีตัวเลขเศรษฐกิจออกมาประกาศออกมาหลายตัวเลขนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดัชนีความเชื่อมั่นนะคะ ของทางด้านภาคอุตสาหกรรมด้วย รวมไปถึงดัชนีราคาผู้ค้าส่งรายเดือนในเยอรมัน รวมไปถึงดัชนีราคาผู้ผลิตในสวิสด้วยนะคะ ซึ่งกรอบการเคลื่อนไหวในวันนี้นักลงทุนอาจจะรอสักนิดนึงค่ะ รอดูช่วงบ่ายสองนะคะว่าการประกาศตัวเลขต่างๆของทางฝั่งยุโรปเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะสำหรับกลยุทธ์การลงทุนในวันนี้นะคะ ถ้ามาดูคำแนะนำกันบ้างค่ะ Classic Gold Futures นะคะ ให้จุด stop loss ระยะสั้นเอาไว้ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ซึ่งตอนนี้ก็หลุดลงมาแล้วนะคะ มองถัดไปนะคะที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ ค่ะ ส่วนเป้าหมายทำกำไรไปได้ที่ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ ดอลลาร์สหรัฐค่ะ